อีกหนึ่งสาเหตุที่เย็บแล้วด้ายมันเป็นก้อนข้างล่างนะคะ นี่ด้ายไม่สวยเลย ให้ดึงกระสวยออกมานะ นี่ ด้ายมันหลุด หลุดเพราะอะไร กระสวยมันหลวม กระสวยมันเบาไม่มีคุณภาพ ต้องใช้แบบนี้นะ มันก็จะมีน้ำหนักกว่ากัน เปลี่ยนแล้วนะ หายแล้วจ้า หรือใครมีวิธีอื่นก็แนะนำมาได้นะคะ